สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแคทรียา อิงลิชบอกใครไม่ได้ 10 ปีเปลี่ยนสถานะจากอดีตแฟนมาเป็นเพียงแค่พี่และน้องเท่านั้นสำหรับอดีตแฟนคนแรกของแคทรียา อิงลิชอย่างนักร้องหนุ่มเสียงดีเท่ห์-อุเทน พรหมมินทร์ถึงแม้ฝ่ายชายจะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วและทั้งแคทเท่ก็จบความสัมพันธ์แบบแฟนไปนานแสนนานมากแล้วและไม่เจอกันมาตลอดกาลแต่ทว่าไม่นานมานี้เท่ห์-อุเทนได้พบกับสาวแคทแคทรียาโดยบังเอิญได้มีโอกาสได้ทักทายและแชะภาพอีกครั้งหลังเคยได้ขึ้นปกนิตยสารเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วโดยเท่ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าพี่ดีใจได้พบน้องสาวที่รักมากๆพี่ดีใจจริงๆแต่ทำไมตาพี่เศร้าอันนี้พี่ก็งงซึ่งน้อยคนนักที่ยังจำได้ว่าตอนเข้าวงการใหม่ๆซึ่งชีวิตที่ผ่านมาของสาวแคทบอกเลยลำบากไม่น้อยเพราะเธอไม่สบายถามว่าย้อนเล่านิดนึงเรารู้ตัวเองได้ไงว่ามีอาการเจ้าตัวตอบว่าตอนแรกก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นรู้แค่ว่าเราอารมณ์แปรปรวนเหมือนกับว่าเราอารมณ์สวิงร้องไห้ง่ายบางทีบางวันไม่ได้ร้องไห้แต่ว่านั่งนั่งอยู่แล้วมันสะอื้นเคยเป็นไหมที่มันเหมือนเราอยากร้องไห้แต่มันแน่นหน้าอกอ่ะมันไม่มีเหตุผลเลยแต่รู้แค่ว่าทำไมวันนี้เราอยากร้องไห้จังเลยอยากร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลอะไรในช่วงนั้นเราถ่ายละครเป็นครั้งแรกที่เล่นละครร้ายเพราะว่าวันหนึ่งเล่นฉากแบบนั้นประมาณสี่สิบฉากร้องไห้พอคัดปุ๊บออกมามันเหมือนกับว่าเรารับอารมณ์ของตัวเองไม่ทันมันก็เลยสวิงไปหมดเป็นสิบปีแล้วค่ะประมาณสิบปีที่แล้วที่เราต้องเจอมาหนักสุดคือเวลาทำงานกลับบ้านคือเราเอาหัวไปโขกเตียงมันเหมือนว่าเรารู้สึกเจ็บจากข้างในแต่ไม่รู้จะระบายออกมายังไงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ